ในทางพุทธเหมือนกันเราบอกว่าฉันก็แค่ อยากบรรลุฉันก็โอเคฉันบรรลุแล้วหรือฉันคิดเองเออเองได้ไหม
อืม ผมว่านะเขาคิดได้นะแต่ว่ามันจะสเปะสปะมันไม่อยู่ในระบบ
ก็มันก็ไม่ได้ไง
มันก็ไม่ได้
มันไม่ได้ไงแต่พอเราบอกให้ไปเริ่มบอกคนจะแบบว่าเริ่มปฏิบัติธรรมเริ่มยังไง
อ่าฮะ
อืม
อืม
วันนั้นเราย้อนกลับมาก่อนที่จะไปถึงศีลสมาธิปัญญา
ครับ อืม
มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าคฤหัสถ์คือผู้ครองเรือนแล้วกันพวกคนธรรมดาเนี่ยให้เริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากทานศีลแล้วก็ภาวนา
อืมอืม
โอเคไหม เริ่มฟังดูง่ายขึ้นมานิดนึง
อืมอืม
สามอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่เรียกว่าปุญญสิกขา
บุญญสิกขา
แปลว่า
บุญคือความดีสิกขาคือการศึกษาศึกษาบุญสามอย่างอ่าฮะ
เรียกว่าการฝึกฝนในเรื่องการทำความดี
อ่า
โอเคไหมก่อนที่จะไปแบบว่าโอ้อะไรก็ไม่รู้เริ่มไงเราฝึกฝนก่อนว่าจะทำอะไรที่มันเรื่องดีๆมันทำไงบ้างต้องมีทานศีลภาวนาทานคือ
อืม ให้
การให้ทานคือการให้ได้สารพัดอย่างให้ทั้งเป็นเงินก็ได้นี่เราเคยพูดเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะเรื่องทานเนาะให้เป็นเงินก็ได้ไม่ต้องให้เงินก็ได้บอกไม่มีเงินให้ความปรารถนาดีก็ได้
อืม อมิสทานกับธรรมทานอืม
ให้ความช่วยเหลือก็ได้
อืม
ให้ความรู้ก็ได้
อืม
ให้อภัยก็ได้
ครับ
ให้ธรรมะคือให้ธรรมชาติความเป็นจริงด้วยความห่วงหา เมตตาก็เป็นการให้
ครับ
อย่างเงี้ยทำได้ถูกไหม
ถูก
อืม
เนี่ยใครก็เริ่มได้เพราะฉะนั้นคนที่บอกปฏิบัติธรรมแล้วไม่รู้จักการให้เลยเนี่ย แสดงว่าไม่เคยเริ่มทำอะไรเลย
สุดยอดอืม
เริ่มต้องการต้องให้ให้เป็น
ให้เป็น
ให้เป็นเสร็จแล้วว่ารักษาศีล ศีลเนี่ยเราไม่ต้องไปถึงขั้นว่าศีลปกติจะงงๆก่อน เราก็เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยมีการกำหนดไว้ใช่ไหมว่าเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาศีลห้าเอาให้รอดก่อนเนาะรักษาศีลคือพยายามควบคุมความประพฤติทั้งกายวาจาใจตัวเองไม่ให้ทำผิด5ข้อนี้
ในห้าข้อเนี้ยมันก็มีแปะไอ้มันก็มีแบบยิบย่อยอีกนะซึ่งมันละเอียดมาก
เป็นหลักๆก่อน พี่ ไม่ต้องยิบขนาดนี้ไงเอาง่ายๆก่อน
อ่า เออ
เพราะนี่เรากำลังบอกว่าในฐานะที่เราเป็นคฤหัสถ์อ่ะ
ครับ
เราบอกเราไม่รู้จะเริ่มยังไงไงก็เนี่ยเริ่มอย่างเงี้ยเริ่มในการทำทานให้เป็น
อืม อืม
รักษาศีลให้เป็นก่อนเอา 5ข้อให้เข้าใจว่าห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามอะไรเงี้ย
อืม อืม
ให้เป็นก่อน เนี่ยเริ่มเป็นแล้วถูกไหม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นใครก็เริ่มได้นะอย่าบอกว่าเริ่มไม่เป็นนะ
อ่า
เริ่มทำทานให้เป็นรักษาศีลแล้วก็ภาวนาภาวนาแปลว่า
ครับ ทำให้มันเจริญพัฒนาขึ้น
พัฒนาแปลว่าฝึกอบรม
อืม อืม
หาทางไปฝึกอบรมใน
อืม
สถานการณ์ต่างๆ
สิ่งไหนไม่รู้เราก็
ที่ต่างๆว่าไป
ไปเรียนรู้เอาอืม
โอเคไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นรู้มันต้องเริ่มไงเริ่มทานศีลภาวนา
อืม
เนาะอันนี้เนี่ยพอพูดมาเนี่ยเราก็แสดงว่าเฮ้ยถ้าคนเริ่มทำทานแล้วเนาะ รักษาศีลแล้วเนาะเริ่มภาวนาแล้วนะเริ่มไปอบรมฝึกปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แสดงว่าเท่ากับ เริ่มปฏิบัติธรรมแล้ว
อืม
อ่า
โอเคไหม
อ่าอ่า